เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนรองเท้าของท่านหญิงราคากี่บาท งานแฟชั่นของท่านหญิงที่ปารีส ใส่ชาแนลสีไม่ซีดสีสดใส ผ้าทวีตลายขาวดำบอกอะไร บอกมูลค่าว่าคนใส่มีสตางค์ ทรงผูกโบใหญ่โตยิ่งเจ้าหญิงกบ สีขาวขาวเรียบสงบยาวถึงหลัง มันเป็นเทรนด์ของปีนี้เขาว่าปัง ส่วนรองเท้าใหญ่สูงจังอลังการ นี่คือเกิบเวอร์ซาเช่เสน่หา เน้นฐานสูงให้เตะตาคนเล่าขาน หากว่าเดินไปสะดุดแถวสะพาน อาจตกน้ำไปบาดาลนานหลายวัน ทรงแบบนี้ต้องหัดเดินแบบช้าๆ อย่าเผลอวิ่งทะเลอทะร่าไม่สร้างสรรค์ ขาจะขวิดชีวิตเปลี่ยนขาจะพัน สะดุดหินจนเข่าสั่นพันหญ้าคา ต้องค่อยๆซอยช้าๆอย่าเร็วมาก รองเท้าแพงเดินลำบากมันหนักขา สิ่งสำคัญนั่นก็คือเรื่องราคา กี่ยูโรแปลงเงินตรามาไวๆ ร้อยยูโรหรือว่าแค่พันยูโร กี่ดอลลาร์ท่องพุทโธแพงแค่ไหน ใครอยากได้เก็บเงินไว้แล้วโอนไป ห้าหมื่นกว่าเงินบาทไทยศูนย์กลมๆ ส่วนผสมของรองเท้าคือหนังแพะ หนังลูกวัวและหนังแกะยำผสม ผ้าภายนอกคือวิสคอสนุ่มกว่าพรม มียี่ห้อห้อยกลมๆคือหัวงู เมดูซ่าคือปีศาจคาดเอาไว้ ให้คนขายรวยไวๆนะพวกสู ส่วนคนซื้อจ่ายห้าหมื่นเป็นค่าครู ใครได้ใส่รู้สึกหรูชูหน้าตา กลอนตอนนี้มาบรรยายเรื่องรองเท้า สายแฟชั่นเอาไปเมาพูดจะจ๋า การแต่งกายเน้นสนุกเน้นเตะตา อย่าเครียดเคร่งหรือตามด่าแต่อย่างเดียว ต้องชมเชยอย่าเยาะเย้ยยามเปลี่ยนลุค บอกแล้วไงเน้นสนุกเน้นความเปรี้ยว เงินห้าหมื่นกับหนึ่งคู่สองขาเรียว สายวีแกนไม่ไลเหลียวไม่เอี้ยวมอง เพราะว่ามีส่วนผสมจากหนังสัตว์ ให้ระวังอ่านให้ชัดใช้สมอง ก่อนจะซื้อรองเท้าเก๋มาครอบครอง แพ้แกะวัวเลือดไหลนองสนองใคร อุตสาหกรรมเรื่องเครื่องหนังฟังแล้วคิด ตัดสินเองถูกหรือผิดหากสงสัย เศรษฐกิจเรื่องปากท้องตัดสินใจ ใครสงสารใส่ผ้าใบนอนใคร่ครวญ ส่วนท่านหญิงอิงหนังสัตว์จัดมาหมด จระเข้ใช่หนังมดเหมาหมดสวน ทำกระเป๋าแล้ววางขายหลายกระบวน บอกแฟชั่นขอเชิญชวนประชาชน มาอุดหนุนสินค้าที่พารากอน ลดราคารับตังทอนก็หลายหน รอเวลากันดีๆแม่หน้ามน อาจโชคดีสินค้าหล่นรอบๆกาย จบไปก่อนแค่มาฟ้อนหอนสั้นๆ เรื่องรองเท้าอัศจรรย์สูงไปไหน เส้นเลือดขอดเกิดไม่เกิดอันตราย สะดุดล้มจำเอาไว้อาจตายฟรี จบตอนรองเท้าของท่านหญิงราคาประมาณ ห้าหมื่น บาทนะจ๊ะ
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี